แม่น้องใหม่ได้ออกไปเที่ยวไหนหรือเปล่า
ยายอย่าบอกนะ
เอาว่าไงแม่หลานไปเที่ยวมาหรือเปล่า
แม่โทรมา ฮัลโหลค่ะแม่ ว่าไงคะ อยู่บ้านค่ะ อ๋อ ดูแลคุณยายอยู่ค่ะแม่ อีกสักพักจะกลับ เอ้ยไม่ใช่ค่ะแม่ เดี๋ยวอีกสักพักจะพายายไปกินข้าวค่ะแค่นี้ก่อนนะคะคุณแม่คุณแม่ไม่ต้องห่วงนะคะ แค่นี้ละค่ะ แย่แล้วแม่โทรมา รีบเข้าบ้านก่อนที่แม่จะเลิกงาน แม่ไม่อยู่
อ้าวไม่กลับมาแล้วเหรอลูก
ก็กลับมาแล้วเห็นไหมเนี่ย ยายถ้าแม่กลับมายายต้องบอกนะว่าหนูไม่ได้ไปไหน หนูอยู่กับยายตั้งแต่เช้าแล้ว
ก็หนูไปเที่ยวมานะใหม่
โอ้น่าหนูบอกให้บอกแบบนี้ก็บอกแบบนี้แหละ เข้าใจไหมยาย
เออได้ลูก
โอ้
อ้าวแม่ มานั่งอะไรคนเดียวเนี่ย
เอาแม่มาแล้วเหรอคะ
กลับมาแล้วลูกแล้วไปไหนเนี่ยเหมือนเหนื่อยเลยนะเราอะ
คือหนูวิ่งไปเก็บของข้างบนนะคะมันรกมากเลย
อ้าวจริงเหรอแม่น้องใหม่ได้ออกไปเที่ยวไหนหรือเปล่า
ทำไงดีเนี่ยยายอย่าบอกนะ ยายอย่าบอกนะ
อ้าวว่าไงแม่หลานไปเที่ยวมาหรือเปล่า
ยายห้ามบอกนะยาย
ไม่ได้ไปอยู่กับแม่ทั้งวันไม่ได้ออกไปไหนเลย
ให้มันจริงนะเนี่ย
จริง
ท่าทางเหมือนมีพิรุธเลยเนี่ย
จริงจริง
แน่ใจนะไหมจังแล้วทำไมถึงแต่งหน้า
ก็หนูถ่ายรูปไงคะ
ดีมาก อ่ะโอเคงั้นหนูไปพักก่อนนะแม่หนูไปทำงานเหนื่อยๆมา
จ้าจ้า
ไปเลยไปเลยแม่ไปเลยไปเลยไปเลย
จ้าจ้าจ้า
ดีมากยายแค่เนี้ย
เออน้องใหม่นี่เริ่มนิสัยไม่ดีก็ทุกวันแล้วจะทำยังไงดีเนาะเนี่ย ถ้าหนีเที่ยวอีกเราต้องบอกลูกเรา เราจะปล่อยให้หลานเราเป็นอย่างนี้ไม่ได้เราต้องบอกให้แม่เขารู้
หนึ่งสองสาม
ยายห้ามบอกนะยาย
เอาเสียงเข้มๆหน่อยยายห้ามบอกนะเหมือนหยิกอ่ะ
ยายห้ามบอก
<laughs> เหมือนหยิกอ่ะ
เฮ้ยยายห้ามบอกนะ
เอาหนึ่งสองสาม
ยายห้ามบอกนะยาย
อันนี้นะคะคือเบื้องหลังนะคะเราหยิกเสื้อคุณยายนะคะ
ดีมากยายแค่เนี้ย
ถ้าเกิดหนีเที่ยวอีกเราจะต้องบอกลูกเราแล้ว
ถ้าเกิดหนีเที่ยวอีกเราจะต้องบอกลูกเราแน่เลย
ว่างี้ หนึ่งสองสาม
เราจะปล่อยหลานให้นิสัยอย่างนี้ไม่ได้อย่างเงี้ย
ว่างี้